แต่เมื่อกี้พี่เอเหมือนรู้สึกอะไรไหมเมื่อกี้พี่เอรู้สึก ผมไม่ค่อยเห็นผมมักจะเห็นพี่เอแบบเนี้ยในเวลาที่พี่เอรู้สึกถึงอะไรแปลกๆเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะพี่เอ
ค่ะ
ขนลุกจากแล้วมาขึ้นหัวเลยอะ
ตอนนี้พี่เอสัมผัสได้นะคะ ตอนนี้พี่เอสัมผัสถึงดวงวิญญาณทั้งหลายที่
อืม
แล้วต้องทำยังไงครับ
พี่เอโน้มกระแสบุญค่ะ พี่เอมีบุญเยอะแล้ว พี่เอโน้มกระแสบุญได้เลย
ครับ
คุณเบนโน้มกระแสบุญได้เลย ทุกท่านโน้มกระแสบุญได้เลย ให้เป็นพลังเดียวกัน ให้เป็นกระแสบุญเดียวกันนะคะ
อืม
เพื่อให้ถึงแล้วแก่ดวงวิญญาณทุกๆดวงที่ตกค้างอยู่ และต้องการขอความช่วยเหลือ นะคะ ขอให้ท่านจงมีพลังและขอให้ท่านได้กลับบ้าน ได้พ้นออกจากบ่วงที่ผูกพันพันธนาการท่านเอาไว้ ขอให้ท่านจงรับบุญอันบริสุทธิ์จากข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด นะคะ โน้มกระแสบุญให้เป็นพลังมหาจักรพรรดินะคะ สิ่งนี้ถือว่าเป็นพลังมากๆนะ เป็นบุญมากๆด้วยเช่นกัน
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับพี่เอเมื่อกี้
โล่งเลยไหมคะ
มันเป็น เหมือนเป็นเหน็บอะแล้วเหมือนเป็นนี่เลยเป็นตะคริวอะแล้ว
อืม
เย็นๆใช่ไหมคะ
ก็กระตุกครับกระตุกอย่างเงี้ยเหมือนโดนบิดอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ถ้า
ไม่นี่อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต